เราจะมีซ้อมพระอภัยมณีนะคะ
นี่เราก็อยู่กินกับนางผีเสื้อสมุทรมานานแล้วนะ
เอาลืมบท เอาไหมนี่เราก็อยู่กินกับนางผีเสื้อสมุทรมานานแล้วนะ
นี่เราก็อยู่กินกับนางผีเสื้อสมุทรมานานแล้วนะ เมื่อไหร่เราจะหนีไปจากผีเสื้อสมุทรได้สักที น้องหญิง น้องหญิงเป็นอะไรใจเย็นก่อนนั่งก่อนสิ
น้องฝันร้ายเพคะท่านพี่
น้องฝันว่าอะไรหรือ
น้องฝันว่าท่านพี่จากน้องไปเพคะ
จะจริงได้ยังไงล่ะ ได้การนะต้องมีแผน พี่ว่าเจ้ากำลังมีเคราะห์
จริงเหรอเพคะ
ต้องไปสะเดาะเคราะห์
ได้เพคะ น้องจะรีบไปรีบกลับนะเพคะ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
มีอะไรเหรอสิงห์สมุทร แผนที่เราเตรียมไว้ล่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว
นางเงือกเป็นคนพิการ <laughs> อ้าวนางเงือกใช่ไหมไปเป็นไป
เห็นผัวฉันไหม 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 ไม่เห็นเหรอ เห็นผัวฉันไหม เจ้าจะพาลูกพาผัวข้าไปไหน
พระอภัยมณีเป็นคนเจ้าเป็นยักษ์ คนก็อยู่ส่วนคนยักษ์ก็อยู่ส่วนยักษ์
อย่ามายุ่งนะแต่แก
แล้วก็เอากระบองฟาดไป1 2 3ฟิวทุกคนล้ม
เจ็บเจ็บไหมค่ะ แค่นี้ก็สู้ข้าไม่ได้แล้ว อ้ายอ้ายเจ็บเสียเหลือเกินอ้าย อ้าย ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราเกิดมาเป็นคู่รักกันอีกครั้งนะคะเพคะท่านพี่
ตาย
เป็นโลดไป
อ้าวนางยักษ์ตายแล้วทุกคนก็ เรียบร้อยปรบมือ เดี๋ยววันจันทร์ก็ซ้อมใหม่นะวันนี้ดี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 กว่าเมื่อวานโอเคค่ะสระอะไรคะ สระอีอ้าวร้องเพลงตามครูตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู วันนี้เราจะมาอ่านฝึกอ่านคำที่ผสมสระอีด้วยสระอาด้วยนะอ่ะ โอ้โหเก่งจังเลยปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ ตัวหนังสือใส่จอจานเข้าไปจะอ่านว่าอะไรคะ จออีจีเก่งมากขอไข่สระอีละคะ ขออีขี เก่งมากค่ะขออีขี อ่านว่า ตี ตีตออีตีนะคะเด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านบ่อยๆนะทบทวนบ่อยๆนะคะโอเคเยี่ยมมากสระอีนะสระอีรู้จักกระต่ายไหมคะ
รู้จักครับ
อ้าวกระต่ายมัน มีเอกลักษณ์เป็นอะไร หูยาวกระต่ายหูยาวสองข้างเลยนะ วิ่งเร็วใช่
เต่าวิ่งช้า
เต่าวิ่งช้าโอเคอ้าวร้องเพลงเต่าพร้อมกันดีกว่า1 2 3เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวปุบปุบโปโปมันทำหัวปุบปุบโปโป พี่หนูอยู่ไหนพี่หนูอยู่ไหน รีบนั่งให้เร็วไวรีบนั่งให้เร็วไว นั่งตัวตรงพร้อมจะฟังหรือยังคะ วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า ในป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งมีสัตว์มากมายหลายชนิดอาศัยอยู่เจ้ากระต่ายก็พูดขึ้นว่าเอ้ยเจ้าเต่าต้วนเตี้ยมเจ้าเคยนึกรำคาญตัวเองบ้างไหมอ่ะวันๆน่ะเดินไปได้ไม่ถึงไหนผิดกับฉันน่ะจะไปไหนก็ไปได้ยังรวดเร็วทันใจเลย ธรรมชาติสร้างฉันมาอย่างนี้เอง เจ้าเต่าตอบอย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวเจ้ากระต่ายท้าเจ้าเต่าว่าเจ้ากล้าวิ่งแข่งกับฉันไหมล่ะ เจ้าเต่าก็บอกว่าได้สิ เจ้านกกระจอกก็ร้อง เป็นสัญญาณเริ่มการแข่งขันกระต่ายก็พุ่งตัวออกไปอย่างรวดเร็ว มีเต่าคลานตามไปอย่างช้าๆเอ้ากระต่ายพุ่งตัวออกไปอย่างรวดเร็ว โอ้โหกระต่าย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 วิ่งกระต่ายวิ่งวิ่งอยู่กับที่สิห้ามออกจากที่ ห้ามออกจากที่ข้อตกลงของเราว่าไง เจ้าเต่าก็คลานไปอย่างช้าๆด้วยความเร็วคงที่กระต่ายหยุด
แล้วก็นอน
แล้วก็เหลียวหลังหันไปมอง เอ๊ ไม่เห็นเจ้าเต่าแล้วมันก็หัวเราะอย่างลำพองใจหัวเราะ นี่หัวเราะแล้วเหรอ เขาหัวเราะกันอย่างนี้เหรอ อากาศยามบ่ายมีลมพัดอ่อนๆแสนเย็นสบาย ทำให้กระต่ายรู้สึกง่วงนอนเอาทำท่าง่วงนอน โอ้ยรู้สึกง่วงนอนจังเลยมันก็เลยผลอยหลับไปที่ใต้ต้นไม้นั่นเองเวลาผ่านไปเจ้ากระต่ายก็ตื่นขึ้นมา ตื่น แล้วก็มองไปข้างหลังไม่เห็นเจ้าเต่ามองไปข้างหลังสิ เห็นเจ้าเต่าไหมไม่เห็นมองมาข้างหน้ามันก็ตกใจเพราะเห็นเจ้าเต่าใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วตกใจแล้ว เจ้าเต่ากำลังจะคลานเข้าเส้นชัยมันก็เลยรีบออกแรงวิ่งอย่างสุดชีวิตวิ่งแล้ว เจ้าเต่าก็ค่อยๆคลานเข้าเส้นชัยและสัตว์อื่นๆก็ปรบมือโห่ร้องแสดงความยินดีแล้วเจ้ากระต่ายก็บอกว่าถ้าฉันเนี่ยไม่สบประมาทความสามารถของเต่านะฉันก็คงไม่พบความพ่ายแพ้ในวันนี้หรอกนะคะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความมานะอดทนนำไปสู่ความสำเร็จหากเราต้องมีความอดทนเราจะต้องอดทนกับอะไรบ้าง
ทุ่มเทไปกับโลกทั้งโลกนี้ค่ะ
เอาทุ่มเทไปกับโลกทั้งโลกนี้โลกทั้งใบเป็นของเธอคนเดียว
อย่าชนะเลิศไป
อย่าชนะเลิศไปเขาเรียกอย่าลำพองใจอย่าดูถูกคนอื่นนะ
อย่าชนะเกินไป
อย่าคิดแต่จะชนะเกินไปนะคะโอเค เดี๋ยวคุณครู ให้เต้นเพลงนี้ กระต่ายกับเต่า